สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอเข้าเมืองกับช่วง
กินลำกินดีค่ะ
เย้ และก็วันนี้นะครับผมเรามีแขกสุดพิเศษนะครับผมนั่นก็คือ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่นะครับ วันนี้คุณแม่จะมาเป็นแขกรับเชิญในกินลำกินดีกับเรานะครับผมโดยที่ของที่เราจะนำมาทำการกินลำกินดีนั่นก็คือ
ขนมสิ
อ๋อแม่ชอบกินอยู่แล้วใช่ไหม
กาแฟค่ะ กาแฟรอขนมอยู่
จากร้อนกลายเป็นเย็นแล้วเรียบร้อยนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าขนมที่ว่านั้นคืออะไร
แกลง
แท้แดงนี่นะครับผมเป็นคุกกี้จากตลาดกิมหยงนะครับผมเป็นขนมจากมาเลเซียเลยนะแม่เรากินขนมนอกเลยนะเนี่ยใช่ขนมเพื่อนบ้านนะครับผมปกติเราเคยกินแบบแม่สายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมแบบขนมสาหร่ายแม่สายหรือว่าอะไรเงี้ยแต่วันนี้เรากินทางภาคใต้กันดูบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโดยที่เราซื้อมาวันเนี้ยสามอันเนี่ยแม่เล็งอันไหนไว้ดีกว่า
อืม จะกินของนอกค่ะลูกชายซื้อมาฝาก อันนี้คะถ้าจะอร่อย
แม่เล็งอั่นนี้เพราะว่าอะไร
โอ้มันเป็นไข่เค็ม
เพราะว่ามันเป็นไข่เค็มเพราะแม่ชอบกินไข่เค็มนะครับผม
ชอบชอบกินไข่เค็มค่ะ
ส่วนส่วนตอมอเล็งตัวนี้ไว้ครับผมเล็งตัวช็อกโกแลตไว้เพราะว่าชอบกินช็อกโกแลตแต่ตัวนี้ก็งงเหมือนกันว่าซื้อทำมาทำไมแต่ก็สีมันเห็นมันสีมันสันมันน่ากิน
อืมมันก็น่ากินนะ เป็นลูกเกดเหมือนในนี้
ใช่ไหม
โอเค
เออก็น่ากินดีนะครับผมก็คือสรุปง่ายๆก็คือมีคุกกี้ไข่เค็มนะครับผมคุกกี้ลูกเกดนะครับผมแล้วก็คุกกี้เหมือนเป็นสอดไส้ช็อกโกแลตเบลเยียมช็อกคุกกี้
เป็น two-tone เขาเรียก two-tone
เออ two-tone เนาะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันทีละชิ้นเลยนะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเนาะแม่เนาะแล้วก็
ดูรสชาติด้วย
ใช่รสชาติด้วยว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับเอาจากที่เราไม่ได้เล็งก่อนละกันเอาจากลูกเกดไม่งั้นเดี๋ยวจะไปโฟกัสอันที่เล็งไว้หมดแล้วก็จะไม่ได้กินอันอื่นเลยนะครับ มา นี่นะครับผมชิ้นแรกนะครับผมก็คือขนม
ว้าว
เหมือนเป็นบิสกิตซาลทาน่าลูกเกดเนาะน่าจะใช่ซาลทาน่าโดยที่
ดูสิ เดี๋ยว
ชิ้นหนึ่งข้างในนะครับผม
โอ้โห เยอะนะเนี่
มีอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้น
ย
มีหมดสี่ชิ้นโอเคเรามาเริ่มแกะกันเลยไหมแม่แกะซองเดียวไหมเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินไม่หมดเพราะว่าต้องชิมอีกแล้ว
ได้เลย ตามจ้ะ นะคะเพราะว่าใจร้อนค่ะ คุณแม่ก็กาแฟแม่จนเย็นหมดแล้วนะคะ นี่แหละ โอเค
นี่ครับผมรูปร่างหน้าตาเหมือนแบบ
อืมเป็นขนมปังจืด มีลูกเกดอยู่ข้างใน
เหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจทำเหมือนแบบว่ารีดๆขนมปังอยู่แล้วแบบลูกเกดตกใส่เออลูกกูรีดทับแม่งเลยอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนไหมเหมือนเนี่ยดูดิทุกคนดูเนี่ยหน้าตามัน
ใช่เหมือนมันโดนเบียด
เห็นเนาะ
เบียดบีด
นะ
แล้วแทรกเตอร์ทับ
รสชาติเป็นไงแม่
จืดสนิท
อ่ะแม่คุยไปเดี๋ยวลูกขอชิมไป
ก็กินกับกาแฟได้ จืดก็ไม่ถึงกับจืดนะ มันก็มีรสชาตินิดหน่อย
มีกลิ่นด้วย
หอมหอมนมนะคะเนี่ย
มันลูกเกดตรงเนี้ยมันให้ feel เหมือนสับปะรดที่อยู่ตรงกลาง
เหมือนไส้สับปะรด
เออเหมือนขนมไส้สับปะรด
เหมือนขนมปี๊บไส้สับปะรด
เออเหมือนขนมปี๊บอะเหมือนไส้ขนมปี๊บอะ
คะแนนเหรอ
ให้กี่คะแนนวะทีมงานถาม สิบคะแนนไม่ให้กี่คะแนน
อันนี้เอาไปสักเจ็ดคะแนนเหรอ
เจ็ดเออลูกก็ให้ประมาณนั้นแหละเจ็ดรสชาติมันก็กำลังไม่หวานมากเนาะ
เราให้ ให้ราคาให้คะแนนกลางๆเลย
กลางๆไว้ก่อนนะครับโอเคครับมาชิ้นต่อไปแม่เอาตัวไหน
เอาของลูกก่อน
เอาลูกก่อนนะครับตัวนี้นะทุกคนก็จะเป็นเขาเขียนว่าเบลโคนะครับผม Belgium Choco Cookie นะครับยี่ห้อ My Biscuit since หนึ่งเก้าสี่แปดมันบอกว่าตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่แปดทุกวันนี้เพิ่งขายได้ชิ้นแรกนะครับ <laughs> นี่ครับผม ตะเดน โอ้ยมีหกอัน
อู้ มันมันแพ็กเกจคนละอย่างแต่ข้างในรู้สึกว่ากลัว
นี่มีหก ใช่แค่เกี่ยวกับอย่างแต่อันนี้มีสี่อันไงอ้าว มันขี้โม้มากเลยอ่ะมันยาวอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแต่มันมีแค่เนี้ย
แต่มันมันปริมาณมันหน้าตามแตกต่างกันเห็นไหม
ใช่แต่มันมันจิ๋วให้
เอาลูกออกไปถ้ามันมีไส้มันจะ perfect มากเลยนะเนี่ย
เหมือนแบบคุกกี้ที่แบบตั้งช่อขึ้นมาแล้วก็แบบโอ้ย
ไม่ได้ เหมือนกันหมด
มาเห็นเห็นความแตกใกล้ๆหน่อย เออเละเต็ม
ไปก็อีกเนี่ยแม่
เละรู้แต่ถือว่า
โอเคนะ นี่ให้เกือบแปดครึ่งเลยอะ ให้แปดครึ่งค่ะ
อืมให้แปดครึ่งเหมือนกันมันมีความพอดีขึ้นมาหน่อยแต่มันไม่ค่อยหอมเนาะแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมกับคุกกี้ไข่เค็มที่แม่ต้องการ
เต้า
ใช่ไหมโอ้ตอนเนี้ยที่ที่คิดกันนะครับผมแม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะเรามาเดากัน
สอดไส้มา
โชว์ให้กล้องหน่อยแกะให้กล้องดู
นี่ไงคะตะดานแตนตะดา
โอ้
น
โหเหมือนได้เยอะนะน่ะ
ว้าอู้ได้เยอะจริงๆ
โอ้ได้เยอะแต่ซองนี้มีอันเดียวนะซองหนึ่งมีอันเดียวนะ
โอ้ ใช่ใช่อันนี้มีเท่าไหร่สะสี่สองหนึ่ง
สามอันนี้มีสี่อันนี้มีสองอันนี้หนึ่ง ลดหลั่นกันไปตาม step นะครับ
งั้นลูกเอาไปชิมก่อนเลยแม่ตัดให้ นี่
มันมันจะเป็นมันจะเป็นรสไส้ได้ไงวะเนี่ย แค่เนี้ยอ่ะ
ดม หอมหอมเหมือนหอมขนมผิงเลย
เหมือนขนมคุกกี้สองห้าบาท
อ่ะหนึ่งสอง
มาสอง
ไม่เจอ เขาเป็นขนมปังไข่เค็ม ออกรสเค็มๆนิด
อืม อืม
กัดเจอแบบ
อืม
มันชีส มันชีสแข็งอะ
อืม
กรอบๆข้างในก็แก๊บก็แก๊บค่ะ
เหมือนคุกกี้สิงคโปร์อ่ะเหมือนไหม คุกกี้สิง
เหมือนเรากัดแต่งาแต่ไม่ใช่อะ
เหมือนคุกกี้สิงคโปร์เลยอ่ะไม่จำคุกกี้สิงคโปร์ได้หรอแต่มันมีกลิ่น
ถามว่า ถามว่ากลิ่นไข่เค็มมันจะอยู่ทั้งทั้งลูกเนาะ
มันอืมมันมา
เขาเขาเอาไข่เค็มผสมกับแป้ง
มันมาปลายๆฮะกลิ่นมันอะแต่กินเข้าไปมันเหมือนกินคุกกี้สิงคโปร์
หมดแล้ว
<laughs> เหมือนกินคุกกี้สิงคโปร์ตรงที่ว่ากินเข้าไปเราจะรู้สึกเค็มๆมันๆแล้วมันจะมีกลิ่นอายตัวไข่เค็มต่อท้ายติดปลายจมูกก็คือสามอันนี้ก็คือคนละสไตล์หมดเลยอะ
อืม ใช่อันนี้เค็ม อันนี้หวานนิดๆแล้วก็นี่ออกหวานน้อยหน่อย
แบบไฮโซไฮโซหน่อยอะแบบ
ไม่ถึงกับจืด
เหมือน feel แบบอยู่ลอนดอนอะไรเงี้ย
อันนี้ ขนมปังจืดประมาณนี้
ไม่ใช่เลย
ให้เก้าครึ่งแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าให้สิบก็ยังไม่ได้
อืม มันจะมีอะไรกว่านี้อีกไหมใช่ไหม
ใช่ เผื่อไว้ให้ที่อร่อยกันนี้แต่มันมีแค่สามอย่างนะจะให้สิบเต็มก็ได้เก้าครึ่งค่ะ
ส่วนตังเมนะครับตังเมให้แปดครึ่งเหมือนกันตังเมรู้สึกว่าสองอันเนี้ยมันคนละสไตล์แต่คือแบบมีความอร่อยที่อยู่ในเกณฑ์ที่เท่ากันนะครับผมก็เลยให้สองตัวนี้คะแนนเท่ากันนะครับผมก็อย่างที่บอกแหละตัวเนี้ยมันจะมีความแบบว่าถ้าใครไม่ชอบหวานนะแนะนำตัวนี้เนาะกำลังโอเคแล้วก็
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาจะชอบแบบนี้
ใช่
พวกที่เขามี
จิ้มชาจิ้มนมจิ้มกาแฟอะไรกินแต่ถ้าเด็กเด็กๆก็จะชอบกินอย่างนี้แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบกินหวานก็มากินแบบแบบนี้นะครับผมมีเค็มๆมันๆแต่
ถ้าใครชอบ เค็มๆมัน
feel คุกกี้สิงคโปร์จริงนะตัวเนี้ย
ๆมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเออก็อร่อยนะ
เหมือนมันมีเม็ดเม็ดเกลือ แต่ <laughs> ก็คงไม่น่าใช่ชีสแต่เพราะมันเป็น salted egg
อ๋อเขาคงเป็นเกลือนั่นนะซอส
อืม เป็นไงบ้างครับวันนี้สามอันที่เอามาให้ชิมจะเก็บไว้หมดไหม
ก็ <laughs> สงสารลูกสงสารคนที่ซื้อมากินเขาก็อยากกินแต่ไม่เอาเนี่ยไปกินดีกว่าเพราะว่ามันไม่
<laughs> อ๋อ อ่าเดี๋ยวก็เอาให้แม่ไว้หมดนี่แหละครับผมเพราะว่าเรามี contact ติดต่อแล้วนะครับผมก็สามารถถ้าจะซื้อซื้อมาได้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมแต่ซื้อสั่งผ่านตังเมได้นะถ้าอยากซื้อเดี๋ยวยังไงทักหลังไมค์มาได้นะครับสำหรับใครที่อยากกินนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมใครอยากให้ตังเมทานอะไรหรือว่ากินอะไรนะครับส่งเข้ามาได้ส่งของมาได้หรือว่าส่งลิงก์มาก็ได้เดี๋ยวตังเมไปซื้อเองนะครับผมคือตังเมก็มีอีกหลายอย่างที่ตังเมอยากชิมนะครับผมแล้วก็ช่วงกินลำกินดีเนี่ยก็จะกลับมาให้ทุกคนได้ดูกันอย่างเต็มอิ่มแล้วก็เต็มหนำสำราญมากเลยครับผมสุดท้ายนี้นะครับแม่ฝากหน่อยครับผม
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ใช่ครับผมที่
ให้ลูกชายด้วยนะคะ
ขอบคุณครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับตอมอเข้าเมืองต่อไปนะครับผมวันนี้ตอมอกับแม่ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ